โรงแรมใจกลางเมืองย่านรัชดาเพียงคืนละไม่ถึง พัน บาท โรงแรมนี้นะครับมีชื่อว่า Ratchada Point Hotel ทำเลของเขาจะอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารเพียงแค่ แปดสิบ เมตร และที่สำคัญตัวโรงแรมจะอยู่ใกล้กับห้างและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญในย่านรัชดานี้ ไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลพระรามเก้า จอร์จแฟร์หรือว่าเดอะสตรีทรัชดานะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นเลยก็คือทำเลตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าทำเลทอง หรือว่าทำเลตรงกลาง ไม่ว่าคุณจะไปทางสุขุมวิทเอกมัยทองหล่อ ก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบาย หรือไม่ว่าคุณจะไปลาดพร้าวบางกะปิงามวงวานก็สามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน เรียกได้ว่าในราคาไม่ถึง พัน บาทต่อคืนนี้นะครับคุ้มค่ามากจริงๆนะครับแต่ผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า พอเราเข้ามาภายในตัวโรงแรมด้านขวามือนนท์จะเป็น guest lounge สามารถรองรับแขกได้ถึง สิบห้า คนนะครับ เรียกได้ว่าพื้นที่รองรับแขกของเขาเนี่ยใหญ่มากนะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนนท์จะเป็นร้านบักกุเต อันนี้เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่งของทางโรงแรมเลยนะครับ อันนี้จะเป็นอาหารมาเลเซีย ใครที่อยากดูคลิปบักกุเตนะครับขอหัวใจหนึ่งดวง และสามารถดูคลิปเต็มได้ในคลิปหน้านะครับ วันนี้นะครับนนท์จะพามาดูทั้งหมด สอง ห้อง จะมีห้อง Superior แล้วก็จะมีห้อง Deluxe แต่เราขึ้นไปดูกันดีกว่า ห้องนี้นะครับจะเป็นห้อง Superior เข้ามาแวบแรกนะครับ ด้านขวามือจะเป็นเตียงขนาด twin bed จุดเด่นของที่นี่เลยก็คือเตียงทุกเตียงนะครับ สามารถ customize ได้หมด ไม่ว่าคุณจะต้องการเป็น queen size นะครับ เป็น super king size ขนาด เจ็ด ฟุต ที่นี่ Ratchada Point Hotel สามารถจัดการให้คุณได้หมด ส่วนทางด้านขวามือนะครับจะมีทีวีให้ แล้วก็จะมีตู้ให้ สอง ตู้นะครับสำหรับเก็บของ และอีกไฮไลท์หนึ่งของห้องนี้ก็คือเขามีโต๊ะทำงานให้ด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วติดงานสามารถมานั่งทำงานที่โต๊ะนี้ได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะแบบกระจกนะครับแล้วก็จะเป็นโต๊ะไม้ ส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก สามารถอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วเขาก็จะมีกาน้ำร้อนให้มีชากาแฟให้ ส่วนด้านล่างจะเป็นตู้เย็นมินิบาร์และเขาก็จะมีระเบียงให้ด้วยนะครับแต่เราไปดูโซนห้องน้ำกันเลย ภายในห้องน้ำนะพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลย แล้วก็สะอาดมากๆด้วยเขาจะมี shower ให้มีผ้าขนหนูให้นะครับ ส่วนในโซนของ shower box เขาก็จะมีเจลสระผมให้มีแชมพูเอาไว้สำหรับล้างตัวให้ด้วยนะโดยภาพรวมแล้วนะครับ ห้องน้ำถือว่าสะอาดและก็กว้างขวางมากๆเลย แต่เราขึ้นไปดูห้องข้างบนต่อดีกว่านะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ห้อง Deluxe ห้องนี้มีขนาด ห้าสิบห้า ตารางเมตร เหมาะสำหรับ สี่ ท่าน เตียงสามารถเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการนะครับ ห้องนี้จะมีโต๊ะทำงานให้นะครับ มีทีวี มีชั้นวางของ มีตู้เสื้อผ้า และที่ไฮไลท์สุดๆสำหรับห้องนี้เลยนะครับ ก็คือวิว แต่ผมจะพามาดูนะครับว่าวิวห้องนี้มันสวยอลังการขนาดไหนนะครับ วิวที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเขาเรียกว่ารัชดาวิว อันนี้คืออยู่ใจกลางเมืองรัชดา วิวทั้งหมดนะครับก็จะเป็นวิวในเมืองรัชดานี้ แล้วส่วนตอนกลางวันนะครับจะมีตลาดเมืองไทยภัทรเพื่อนๆสามารถเดินไปหาของกินได้พักผ่อนตามสบาย ตรงกลางห้องนะครับจะมีบันไดสวยงามมากเป็นวงกลมนะครับเดินลงไปชั้นล่างได้แต่ผมจะพาลงไปดูด้านล่างนะครับว่าด้านล่างมีอะไรกันบ้างนะเราไปดูกันดีกว่า ในส่วนของชั้นหนึ่งของห้อง Deluxe นะครับพอเราลงบันไดมานะครับสิ่งแรกที่เตะตาเราเลยก็คือห้องครัวนั่นเอง ห้องครัวห้อง Deluxe นะครับจะเป็นแบบสไตล์มินิมอลเขาจะมีไมโครเวฟให้นะครับมี sink ให้แล้วก็มีที่พักจานให้ ส่วนตู้เย็นนะครับตู้เย็นจะมีขนาดใหญ่กว่าห้อง Superior ด้านล่างนะครับความจุ ร้อยสามสิบแปด ลิตร ส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็น sofa bed สามารถพับเก็บเป็นโซฟาได้แล้วก็ดึงออกมาเป็นเตียงได้ แล้วเขาก็จะมีทีวีให้มีฟรี Wi-Fi ให้ แล้วก็มีระเบียงให้ด้วย ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า ในส่วนของห้องน้ำนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีขนาดใหญ่กว่าห้อง Superior ด้านล่าง เขาก็จะมี shower มีผ้าขนหนูให้นะครับ มี hair dryer ให้ ส่วน shower box นะครับขนาดเท่ากัน เขาจะมีเจลสระผมให้ มีแชมพูให้เหมือนห้องด้านล่างเลยครับสำหรับราคาห้อง deluxe นี้นะครับจะตกอยู่ที่คืนละ พันห้าร้อย บาท ราคาเท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับใครที่สนใจนะครับ แต่ผมจะติดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ เจ้าของโรงแรมใจดีมี complimentary set ให้นะครับ แล้วก็มี early check in นะครับ จากปกติบ่ายสองเพื่อนๆสามารถมาเช็คอินก่อนเวลาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ โรงแรมใจกลางเมืองย่านรัชดาราคาไม่ถึงพัน คลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปที่ไหน สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ ขอบคุณครับ